และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
เพราะชีวิตไม่ได้มีแค่ทางเรียบ เครื่องยนต์ที่ใช้จึงต้องให้พลังเต็มพิกัด ใหม่ ขุมพลัง จี ดี Super Power ใน Hilux Revo ให้กำลังสูงสุดถึง สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตร จะออกตัวหรือเร่งแซงก็แรงกินขาด จะทางไกล ทางชัน แบกเป็นตันก็เอาอยู่ แถมประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น พลังที่เคียงข้างทุกเส้นทางแกร่ง ขุมพลัง จี ดี Super Power เครื่องยนต์ จี ดี Gen สอง ที่ท้าคุณลองด้วยตัวเอง Hilux Revo ใหม่ พลังแกร่งเหนือนิยาม
ร้อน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 แบบนี้ต้องเปิดแอร์เบอร์ห้าแต่เดี๋ยวนี้แอร์เบอร์ห้าไม่พอนะต้องเบอร์ห้าระดับสามดาวแอร์ Eminent Inverter ประหยัดสุดๆ Eminent เย็น happy เลยสนใจสอบถามที่ ไลน์ แอด Eminent Air และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
จิตอาสา จิตของการเป็นผู้ให้กับสังคม จิตของการเสียสละเพื่อผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน
การเป็นจิตอาสา การได้ทำอะไรเพื่อผู้อื่น ก็เป็นการทำความดีที่ทำให้เราสุขใจนะครับ เอาความรู้ความสามารถที่เรามีไปช่วยผู้อื่น ได้ทำประโยชน์เพื่อสังคมครับ
เอ็ม คอท เรดิโอ เน็ตเวิร์ค ร่วมสร้างสังคมจิตอาสา สังคมที่สร้างความสุขใจทั้งผู้ให้และผู้รับ
อสมทร้อยสองสุราษฎร์ธานี สาระดีมีความสุขทุกเวลา
จวบจนรัตนโกสินทร์แผ่นดินจักรี รัชสมัยรัชกาลที่สามสี่และห้า ทรงรวมท่าทองบ้านดอนการดิน และคีรีราชเป็นชัยยา พระมงกุฎเกล้าทรงให้นามว่า สุราษฎร์ธานี และสายทานที่
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟัง เอฟ เอ็ม ร้อยสองเมกะเฮิรตซ์สุราษฎร์ธานีทุกท่านนะครับ พันพรื้มังนะฮะเราก็กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ ผมบ่าวตูครับผมรายงานตัวครับผม
ครับผมผมทรงพลชื่นอารมณ์นะครับในบ้านคันข้าวรายงานตัวเช่นเดียวกันนะครับนะ
ครับสวัสดีครับนายบ้าน
สวัสดีครับบ่าวตูนะฝ่ายนู้นมีน้องแซมก็น้องอ้นกำลังจงเจ้งจงเจ้งอยู่นะ
เออ อืม ครับผมก็ทำงานทำงานทำงานกัน
ทำงานกันนะทำงานกันนะ
เออนี่เนาะ
นะพันเพื่อพันเพื่อมา
มาชวนคุยก่อนชวนคุยก่อนเถอะ
ชวนคุยว่า
ชวนคุยก่อนช่วยคุยกันก่อน นะครับก่อนที่เราจะไปกันที
คือคุยเรื่องอื่นก่อนเพราะว่าที่เปิดเปิดมานี่นะที่จะอ่านข่าวเนี่ยโควิดเพ
นั่นแหละครับ
ซึ่งจะมีเรื่องอื่นบ้างไหม
<coughs> เรื่องอื่นก็มีและมีมีเรื่อยๆ
มีมั่งใช่ไหม
เออนะ
เรื่องอื่นก็มีมั่งมีข่าวลือข่าวจริงข่าวปลอม
คือ คือ นั่นแหละคือตอนนี้นะจิตตกจิตวิตก
ติ๊กต็อกอ่ะ
ไม่รู้มันเพื่อเพราะว่าใครว่าตรงนั้นมีตรงนั้นมีตรงนี้มี
โอ้
ตอนนี้ก็เลย
ใกล้ตัวมากมากเลยนะ
แกว่าเอ้ยคกคกแคกแคก
ก็ไม่ยากจะเข้าไปใกล้นะครับ
<laughs> คือคนก็ไอ้นี่มันติดโควิดหรือเปล่าวะ <laughs> เออ
ตอนนี้ไอ้มุมนี่นะ มุมชีวิตนี่แคบก็เพอนะ
นั่นแหละ
คือตอนนี้เลือดแต่บ้านก็อสมทแล้ว
ครับผม
วัดนี่ก็รู้สึกว่า เขาก็มีห้ามเหมือนกันนะโอ้โหไปวัดไปได้ไปได้แต่ว่า
อืมไปได้ไปได้แต่ว่าอย่าอย่าอย่าไปแก้คุณ
แกคนมากนะ
เออ
ไปอยู่ใต้ต้นไม้ได้อะไรแบบนั้นนะนะ
ก็แล้วแต่อาจจะนั่งสมาธิ
เออ
<laughs> ก็ว่า
ก็แบบนั้นนะครับคือตอนนี้เขาก็
เออ
ซ่อนให้อยู่กับธรรมชาตินะครับให้อยู่กับสมาธิอยู่กับตัวเองนะครับให้รู้จักตัวเองมีสติเพราะว่าจะสติแตกกันมากนะ
ครับ ครับผม เออนั่นแหละครับตอนนี้ก็
สติแตกคือเป็นห่วงนี่ตอนนี้คือเป็นห่วงคือความเครียดเนี่ย
แล้ว เราอยากจะฝากถูกฐานไปเลยด้วยความรักความห่วงใยนะตอนนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับ อ่า
ออกมาตรการเข้มงวด
นี่แหละเนี่ยบอกเดี๋ยวมีรายละเอียดเยอะเลยนะครับเพราะว่าเมื่อวานแชร์กันเยอะ
นะ เออเพราะว่า หน้ากากนี่ต้องใช้เข้าใจว่าหลายคนก็น่าจะรู้แล้ว นะแต่ถ้าคน
<laughs> บางคนบอกว่าผมไม่มีมาตรการเนี่ยนะก็บน
เออ
พอมีมาตรการก็ว่า
เออ
เออเดี๋ยวมันเพื่อ
นั่นแหละ คือมีพรรคพวกเคยเร่งว่าไอ้เรานี่บ้านเราเมืองเรานี่ต่อเรื่องนักการเมืองมาตีเร่งเรื่องการทำงาน
เออ เออ
นี่มาเร่งเรื่องจกจกแจ๊กแจ๊กอะไรพวกนี้
โอ้โห
ไม่เคยเป็นเรื่องเป็นราว ซึ่งกับมันนี่คือกลายเป็นว่านี่คือมันเป็นปกตินี่วิสัยของคนไทยนะ
<laughs>
เออต้องได้หวาได้พูด
ได้ว่า
นะเออเนี่ยเป็นเรื่องปกติต้องอยู่กับมันได้แล้วครับเหมือนกับโควิดเลยนะ
นั่นแหละ ใช่ใช่
ว่าตอนนี้
ต้องอยู่ให้ได้
ต้องอยู่ให้ได้นะครับ
คือจริงๆก็มีการประชดประชันมาฉันผ่านรอบหนึ่งรอบสองนี่รอบสาม
มา
เออฉันจะยู่รถไปถึงรอบสี่หรือไม่
นะครับคือตอนนี้เราก็มีความมั่งเรื่องยังยังประเทศอิสราเอล
<laughs> อ่ะ ครับ
นะอิสราเอลเนี่ยนะครับก็บอกว่าตอนนี้เขาฉีดฉีดวัคซีนได้ไปครึ่งนึง
อืม ของอะไรครับของอะไร
ของประเทศอิสราเอลแต่ว่าเขาเป็นวัคซีน
ไม่เป็นวัคซีนอะไรนะ
เขาซื้อมา
ซื้อมาแล้ว
เออไม่รู้ว่าซื้อของใครแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเขาซื้อของใครนะแต่ว่าเขาฉีดไปแล้วครึ่งประเทศแล้ว
โอ้
แต่ว่าประเทศอิสราเอลเนี่ยประชากรเขาน้อยกว่าเราเจ็ดเท่า
อืม <chuckles> เออ
<laughs> นะครับน้อยกว่าเราเจ็ดเท่านะครับซึ่งคนของวินัยสูง
ครับ
นะวินัยเขาสูงแต่ว่าก่อนที่อิสราเอลนะตอนนี้เขาประกาศให้ถอดหน้ากากได้แล้วนะ
โอ้ดีนะ
แต่ว่าเคยยีไส้โตก็ใส่ไปนะครับ
อืม
แต่ว่าเอ่อ ก่อนหน้านี้ของเขานี่ระบาดหนักนะคนติดกันเป็นเป็ดเกือบล้าน
อืม ครับ
นะครับของเรานี่กี่ล้านเท่าไหร่นะกี่หมื่นนะ
อะไรนะ
สองหมื่นสองหมื่นสามหมื่น
สองหมื่นสองหมื่นนั่นครับผมใจ
ทั่วประเทศนะนะ เออเอา
นี่นะครับนะ
เอา
เอาในส่วนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับสุราษฎร์ธานีเลยครับมาดูตัวเลขเมื่อวานนะครับ
นะมีข่าวอะไรมั่ง ครับ ครับเท่าไร
ผู้ป่วยไม่เนี่ยสี่สิบเจ็ดรายคือเราเพิ่มขึ้นทุกวันเลย
โอ
นะสี่สิบเจ็ดนะครับอยู่โรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานียี่สิบสี่รายนะครับเวียงซ่าเจ็ดรายเวียงซ่าเนี่ยที่ขึ้นมาเยอะเนี่ยเดี๋ยวจะดูว่ามาจากอะไร
้ ครับผม ครับ ครับ
แล้วก็กอพะงันนะครับแล้วก็กอกอพะงันหนึ่งรายกอสมุยหกรายนะครับบ้านนาซ่านสามรายวิภาวดีหนึ่งราย
อืม อืม
กาญจนดิษฐ์สองรายท่าชนะหนึ่งราย
ครับ
ที่ทักษิณหนึ่งรายแล้วก็โรงพยาบาลกรุงเทพสุราษฎร์หนึ่งราย
อือฮึ
ทีนี้ทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดที่มีอยู่นะของเราเนี่ยนะครับนะมันมีสะสมอยู่ใช่ไหมครับนะ
ครับผม
แต่ว่าเราได้ย้ายนะครับย้ายจำนวนห้าสิบแปดรายเนี่ย
อืม
จากโรงพยาบาลสุราษฎร์สี่สิบห้ารายกาญจนดิษฐ์แปดรายนะครับท่าช้างเนี่ยหนึ่งรายทักษิณสี่รายเราพาไปอยู่ที่
ครับ
เอ่อโรงพยาบาลท่าโรงช้างเป็นโรงพยาบาลสนามนะครับโรงพยาบาลสนามแล้วนะครับนะ
สนาม ครับ ครับผม
ดังนั้นก็บายใจได้นะครับนะ
ครับผม
อันนี้ก็ไม่ต้องวังเวิร์ด
ครับ อ่าเอ่อสมบูรณ์ทองพัดนะครับท่านทนายสมบูรณ์นะครับแกก็ส่งข้อความมาบอกว่าข้อ
ครับ ครับ
ให้กำลังใจกับทุกคนทุกคนนะครับข้อเพียงอย่าประมาทอย่าตระหนกระมัดระวังตัวใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้าน
ครับ
แล้วก็ล้างมือบ่อยๆงดสัมผัสกับวัตถุที่มันเสี่ยงแล้วก็ลดละเลิกการไปในพื้นที่ที่แออัดนะครับก็ปกติแกก็ไม่ค่อยได้ข่าวมาวันนี้แกข่าวมาเราก็เลย
อืม <chuckles> อืม
ขอบคุณนะครับที่แกเข้ามารวมส่งข้อมูลข่าวสารแลกเปลี่ยนกันนะครับในบ้าน
ครับ ครับมีมาตรการนะครับที่ออกมามากมายเลยนะครับในส่วนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
ครับ
แต่เรื่องที่แชร์กันมากนะครับแล้วก็มีการภาพนะคือมันพอดีมันขึ้นอินโฟอินโฟกราฟิกเนี่ยนะเป็นสองอันอันนึงเป็นสีส้มอีกอันนึงเป็นไอ้สี
อ่าก็ อ่า
สีแดงๆเนี่ยนะครับนะหน้ากากดูทันสมัยสักนิด
ครับผม
ก็ว่าจริงหรือไม่นะจากสำนักงานประจำจังหวัดนะครับ
อ่าอ่า ครับผม
ปรากฏว่าเป็นเรื่องจริงนะครับนั่นก็คือออกข่าวไปทั่วประเทศแล้วนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะมีจังหวัดเดียวซะด้วยซ้ำที่มีมาตรการนี้นั่นก็คือการประกาศของจังหวัดนะครับนะ
ครับ
เรื่องให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีสวมหน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้าทุกครั้งตลอดเวลาถ้าออกนอกเคหสถาน
ครับ
หรือสถานที่พำนักของตนนะครับ
ครับผม
เนี่ยคือต้องใส่เนี่ยไม่ใช่บ้านเนี่ยตอนนี้ไม่ที่นี่ไม่ใช่บ้านต้องใส่กันนะ
อืมอืมอืม
เดินออกนอกบ้านนิดนึงก็ต้องใส่แล้ว
ครับ
ก็เป็นไปตามคำสั่งนะครับของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับที่เอ่อซองซองซองเก้าสี่ทับสองห้าหกสี่เนี่ยครับเมืองมาตรการด่วนนะครับในการป้องกันและ การป้องกันการแพร่ระบาดนะครับโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนานะครับหน้าโควิด สิบเก้า นะครับลงวันที่สิบเจ็ดนะครับก็มีมาตรการเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนะครับนะ
อืม
เนื่องจากว่าสถานการณ์แพร่ระบาดในจังหวัดสุราษฎร์ธานีพบ ผู้ติดเชื้อเนี่ยเพิ่มทวีคูณใช้คำว่าทวีคูณเลย
ครับ
เลยกระจายตัวไปทุกพื้นที่อย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญนะครับ
ครับ
ที่ต้องหยุดยั้งการแพร่ระบาดของโรคคือการ ให้ความรู้นะครับสร้างการรับรู้นะครับตระหนักของประชาชนนะครับในมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดเลยนะครับน่าดังนั้นนะครับจำเป็นเลยนะครับต้องอาศัยความในมาตราข้อเจ็ดเนี่ยนะครับมาตราเก้านะครับตาม
ครับผม
พระราชกำหนดเนี่ยนะครับนะก็บริหารราชการแผ่นดินสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยนะคือเราอยู่ในฉุกเฉินอยู่ก็ประกาศเลยสรุปแล้วว่าคือ ทุกคนประชาชนทุกคนในเขตพื้นที่ จังหวัดสุราษฎร์ธานีจะต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทุกครั้งนะครับ
ครับ
ออกจากบ้านนะครับนะ
ครับ
ถ้าไม่ปฏิบัติตาม ไม่ปฏิบัติตามก็เป็นไปตามความผิดมาตราห้าสิบเอ็ด
ก็ ปรับ
นะครับแห่งพระราชบัญญัติโรคติดต่อสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
อืม
ปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับ
อาจจะไม่ถึงก็ได้
ห้าร้อยอ๋อพอเขาเรียกว่า
<laughs> ก็แล้วแต่ <coughs> แล้วแต่อ่าแล้วแต่ไม่เกินไม่เกิน
ไม่เกินนะครับ ไม่เกินแต่ไม่มีโทษจำคุก
อ่าครับผม
ซึ่งอย่าให้ต้องถูกจับกับเรื่องนี้นะเพลิไม่ได้คือมาปั๊บซวกใส่เลยนะ
ครับ
พอจากบ้านตรงใส่เลยทันที
ใส่เลยใส่เลยนะ
อันนี้ไม่ใช่ว่าพอตันขี่รถแต่ตันก็ไม่ใส่ไม่ได้นะ
อืมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะครับผม
ต้องใส่เลยทันทีนะครับตรงนี้สั่งนะครับเมื่อวันที่สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ครับผม อืมอืม
แล้วก็มีผลบังคับใช้คือวันนี้นะครับ
ครับ
วันนี้ทุกคนต้องใส่หน้ากากนะครับนะ
ครับผม
หรือว่าหน้ากากอนามัยหน้ากากผ้านะครับนะ
ครับ
ก็ต้องแจ้งให้ทราบกันว่าเนี่ยที่แชร์กันมาเป็นเรื่องจริงนะครับ
ครับผมอ่า
ออกข่าวไปทั่วแล้ว
ครับครับผมอ่านะก็ให้หวังตัวกัน
นะ
นะเอานะครับก็วังเบิดวังเบิดพี่น้องชาวตาตรงไหม
อืม อืม
แลกกันสักนิดนึงนะครับเพราะว่า
ตาตองไม่เป็นอย่างไรครับ
ตอนนี้ก็มีคนติดเชื้ออยู่นะครับผมแล้วก็ไปรักษาแล้วแหละแต่ว่าบางคนที่ว่าไปเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงเนี่ย
อ๋อ อ๋อ ครับ
คือคนกลุ่มเสี่ยงสูงเนี่ยตอนนี้นะครับก็บางคนก็กักตัวบางคน
เสี่ยงสูงนี่หมายถึงว่าแกไปใกล้ชิดกับผู้ป่วย
ไปใกล้ชิดกับคนป่วย
อ๋อ
นะครับผมซึ่งทีนี้เนี่ยก็ไปเที่ยวคือแกก็ต้องทำแกก็ยังต้องทำมาหากินนะครับอันนี้ก็เข้าใจแกก็ไปนู่นไปนี่ไปนั้นนะครับแกก็ไปไม่หยุดนะครับทีนี้ก็ก็แต่ว่าถ้าไป
น่าน่า ครับ
พันพืชก็ต้องแกก็ต้องช่วยระวังคนอื่นให้ด้วยเช่นว่าต้องใส่หน้ากาก
อืม ครับ
นะเออถ้าสัมผัสได้ก็ต้องมือก็อย่าพยายามให้เลี่ยงเลี่ยงการสัมผัสนะ
ครับ
อันนี้นะนะเป็นห่วงก็หวังเวิร์ดนะครับพี่น้องครับก็ควัก
วางเวิร์ดนะครับนะ
ควักกลัวดี เขาจะล็อกดาวน์ตาทอง
โอ้โห
<laughs> ถ้าเขาล็อกดาวน์ตาทองอะยุ่ง
มีมีหมู่บ้านหนึ่งแถวแถวไร่แถวบุรีรัมย์นี่ก็ลกหมู่บ้านเลยนะ
<laughs> เขาล็อกเลย
มีเพราะความป่วยนะครับนะ
<laughs> อันนี้อันนี้เป็นความห่วงใยนะครับพี่น้องครับ
ห่วงใยนะครับนะเอามาดูไทม์ไลน์นะครับเอาบางคนกันแล้วกันนะครับบางคนนะครับเพราะว่าไทม์ไลน์เนี่ยมันเยอะนะประมาณ
เอาบางคนเอาบางคน มันเยอะมากไม่ทันไม่ทัน
ทีนี้เอาว่าใกล้ๆตัวเสียหมากว่าเลยนะครับใกล้ๆตัวเรา
เออเอาไกลๆบางก็ได้แต่เวียงซะนี่เวียงซะเห็นว่าเยอะนะ
เวียงซะนี่นะ
เออ มี
คือบอกมาแล้ว
มีไทม์ไลน์ไหมมีไทม์ไลน์เอาไทม์ไลน์นี้ก่อนนะเอาไทม์ไลน์นี้ก่อนเอาเอา
เอาไทม์ไลน์นี้ก่อนนะครับใกล้ๆตัวคืออย่างนี้นะครับก็เกิดมาจากผู้ป่วยนะครับรายหกสิบแปดแกเป็นนักศึกษานะครับนะ
โอ้ครับ
แกมาจากหมู่ซ่องตำบลเสวียดนะครับนะ แกมารวมกับสมาชิกเนี่ยตั้งแต่วันที่เจ็ดที่แปดเนี่ยนะแกเข้ามาอยู่ที่บ้านดอนเลยนะแกมาบ้านดอนแกไปกินร้านหมูกระทะ
อื ม โอ้โห
<laughs> นะ ที่ร้านเจร้านเจหมูกระทะนะโลตัสเจซ่าหมูกระทะนะโลตัสจ่าย
เจซาว เจซาวไหม โอ้
ซึ่งก็เสร็จแล้วแกไปปักที่คิวปิดรีสอร์ทกับเพื่อนนะนั่งรถยนต์ไปร้านสรานรม
โอ้ โอ
เออ้นะแล้วแกก็ไปวอลุ่มแล้วเนี่ยวันที่เก้านะ
วอลลุ่มนั่นแหละนั่นแหละวันที่
ซึ่งพอวันที่สิบแกก็เข้ามาพักที่คิวปิกเนี่ยนะครับนั่งรถยนต์ไปกินเนี่ยที่ผมว่าแขคือมา
อืม
แกไปกินกับเพื่อนที่อีสานเคียงบึ้ง
โอ
อยู่ตรง้นี้นะครับนะ
โอ้อีแกมอสมท
แปดคนเนี่ยนะครับ
นั่นแหละแถวแถวนี้เขาลือกันจังหู้เลยเจ็บหัวเม็ด
<laughs> ซึ่ง ซึ่งก็เลยเนี่ยทำให้ร้านก็เดือดร้อนแล้วเนี่ยเนี่ยนะ
อืม
ร้านก็คงต้องปิดใช่ไหมแต่ตรงนี้ก็ต้องปิดอยู่แล้วนะ
ก็ คือร้านเขาเป็นที่โล่ง
ที่โล่งนะที่โล่ง
เอ่อที่โล่งซึ่งแต่ว่าไม่รู้ว่าไปกินในห้องแอร์หรือเปล่านะ
นั่นก็มีห้องแอร์ด้วยนะครับนะ
เออใช่ใช่
ทีนี้แกก็อยู่บ้านที่เสวียตนะครับนั่งรถไปกับเพื่อนวันที่สิบเอ็ดพอวันที่สิบสองนี่แกก็ไปเล่นฟุตบอลที่โรงเรียนเสวียต
อืม
โอ้โหนะ
<laughs> นี่ตอนนี้ที่โรงสเวตถ้าใครที่ไปเล่นฟุตบอลเนี่ยเขาประกาศให้ไปตรวจ
ไปตรวจใช่ไหม
เป็นกลุ่มเสี่ยงสูง
อืม
ก็ประกาศแล้ว
ก็แกไปอยู่ที่เสวียตแล้วแล้วก็ไปที่โรงพยาบาลตาช่างฉุกเฉินบ่มีคายนะครับนะ
เออ อืมอืมอืม
พอวันที่สิบสี่สิบห้าก็อยู่บ้านเสวียตก็ได้รับทราบข้าวมา
อืม
เมื่อเวลาสิบสองนาฬิกาคือแกไปตรวจตอนเช้าวันที่สิบสามนี่นะแล้วก็กลับบ้านเพราะว่าเวลาเถียงแกก็รู้ว่าแกเป็นโควิดเนี่ยเนี่ยอันตรายเนี่ยตรงเนี้ย
อืมครับครับ อืม อื ม
เออนี่มันเป็นพเนนะครับนะ
ก็มีมีเนี้ย <coughs> นี่ก็ให้ให้พี่น้องที่ว่าไปเล่นบอลนะครับที่นั่นแหละให้เขามีเนี่ยวันที่เราได้แล้วนะครับนั่นแหละนะก็ให้ไปตรวจ
ครับ ครับ
ด้วยกันกักตัวไปก่อนก็ได้นะครับผม
เออครับผม
เออ
ที่เวียงสะเนี่ยนะครับที่เวียงสะที่บอกมาเนี่ยก็คือบ่าวตู้พูดไว้วันก่อนนั่นแหละ
ครับ เออเออเออ
คืออะไรกับก็คืองานบวช
เอองานบวช
งานบวชใช้กับงานบวชที่เวียงสะที่ขึ้นมาตัวเล็กผุงขึ้นมาเนี่ยนะ
เออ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 
นั่นก็คืองานบวชนะครับ
อ๋อ
อ่าแล้วก็อีกอันหนึ่งครับแล้วก็มีประกาศนะครับที่ไปรวม อ่างานของวิทยาลัยเทคนิคนะครับนะ
เออที่เทคนิคเขาก็ประกาศแล้วให้คนที่ไปร่วมงานเนี่ยก็ให้ตรวจกัน
อ่านั่นนะ ใช่ครับผม
ครับผม
คือมันมีรายละเอียดอย่างนี้นะครับคือ
เออ
ที่วิทยาลัยเทคนิคเนี่ยครับผู้ที่ตั้งแต่วันที่หกนี่นะ ที่ไปวอลุ่มวันที่เจ็ดเนี่ยไป อ่าไปซ้อมนะครับนะรับ ประกาศนียบัตรเนี่ยครับวิทยาลัยเทคนิคแล้วก็มีงานรับประกาศนียบัตรที่วันที่แปดเนี่ย
ครับผม อืม ครับ
เอ่อทางนี้ดังนั้นนะครับรถเอ่อพระราชทานเคลื่อนที่นะครับนะก็จะไปตรวจในวันนี้ครับตอนบ่ายวันนี้ตอนบ่าย
วันนี้นะอ่าวันนี้มันอ่าวันนี้นะ
คือคนที่ไป
ที่ที่ที่วิทยาลัยเทคนิคที่โดมอะนะ
<laughs> คือคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเหตุการณ์ตรงนั้นนะครับก็ไปนะครับไปที่วิทยาลัยเทคนิคนะครับนะ
อ่า ครับ
ในตอนบ่ายนะครับในตอนบ่ายวันนี้นะครับคือผู้ที่ไปวอลุ่มผู้ที่ไปเทคนิคเนี่ยนะ
ครับผม อืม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 อม
เอ่อไปวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบตอนบ่ายนะครับเนี่ย
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เป็นจุดใหญ่ๆนะครับเอาจุดใหญ่ๆสนามกีฬากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีประกาศเมื่อวานนะครับว่า
ครับ ครับ
ข้องดนะครับข้องดให้บริการจนกว่าสถานการณ์ จะ เป็นปกตินะครับนะเป็นปกติ
ครับผมที่เกาะลำพูก็ประกาศงดบริการเหมือนกันนะครับผมนะก็ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่
อืม
อ่าเป็นมาตรการที่เข้มงวดนะครับเข้มงวดข้อความร่วมมือกันพี่น้องครับ
ครับ อืม
เออนะ
ครับผม นะครับแล้วก็ที่ส่วนโมกนะครับส่วนโมกกับบรารามก็แจ้งมาเหมือนกันเมื่อวานนะครับนะ
เอา ครับครับ
บอกว่าเออ ในโรงมหรสพนะครับนะแล้วก็อาคารธรรมโคตถึงเป็นที่อัพอัพเนี่ยนะ
อืมอืมอืม ครับ
ข้อปิดเหมือนกันคือไปได้ส่วนหมูแต่ไปเดินใต้ต้นไม้ไปได้ได้นะครับแต่ว่าที่ข้าไปดูในโรงมหรสพทางวิญญาณไปที่หอธรรมโคตเนี่ย
ครับครับผม อืม ครับ
ไม่ได้นะครับนะข้อปิดจนกว่าจะเข้าสู่ภาวะปกติ
อืม ครับผม
ตรงในลายแห้งลายถีติดปิดก็บอกมานะครับนะ
ครับครับ
คือไม่มีที่ไปแล้วอยู่บ้านกันนั่นแหละ
เออครับผม
อืม
อ่ะครับนี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆนะครับที่เราได้รวบรวมนะครับในพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับให้พ่อแม่พี่น้องนะครับที่
ครับ
ได้ติดตามข่าวสารกันนะครับนะก็อย่างที่บอกกันนะครับก็คือว่า การ์ดอย่าตกครับพี่น้องการ์ดนี่ต้องอย่าตกเด็ดขาดเลยนะครับนะ
ใช่ครับ ไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้รุนแรงมากนะครับนะ
ครับตอนนี้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีก็ตั้งเตียง
อ่า ตั้งเตียงครับ
ตั้งเตียงตั้งอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ
ลอยเตียงครับลอยเตียงสู้โควิดครับ
รอยเตียง นะครับตอนนี้ก็มีการปรับพื้นที่กันเป็นของโม่ของอะไรต่ออะไร
การเรียบร้อยมีระบบไฟ
นะครับ ทางอบจก็เอามุงอะไรไปใส่ให้นะครับนะไม่ต้องว่างเวิร์ดว่าจะมียุ่ง
อ่า มีอินเทอร์เน็ต
อ่ามี
แยกชายยิ่งนะ
ครับผม
นะแต่ตอนนี้ยังไม่มีคนไปพักที่ใช่ไหม
ก็ ก็ก็ยังเดี๋ยวก็ไม่รู้แล้วตามมันมากมากขึ้นมากขึ้น เดี๋ยวมันก็คงจะมีแล้วนะครับผมเออ
คือถ้าถ้าหมาขึ้นจนรับไม่ไหวเนี่ยนะ
ผู้ป่วยรายไม่มาแต่ว่านี้สี่สิบเจ็ดรายนะตอนนี้ตัวเลขรวมก็คือสองร้อยสามราย
สี่สิบเจ็ดครับ อ่าแต่ว่ากลับบ้านแล้วเจ็ดราย
กลับบ้านไปแล้วเจ็ดนะครับก็เลือตอนนี้สะสมอยู่สองร้อย เอ่อก็ก็ ก็อย่างเลือสะสมนี่คือสองร้อยสิบแต่ว่าเลือตอนนี้รักษาตัวอยู่สองร้อย
อ่าสะสมคือในห่วงตั้งแต่วันที่สองครับวันที่สอง
สามราย ทั้งหมด อ่าตั้งแต่มี
สองเมษายนนะครับนะ
ใช้ครับใช้ครับ
ทีนี้ก็คือกลับบ้านไปแล้วเจ็ดรายก็เลือสองร้อยสามนะครับนะอันนี้นะครับนะเป็นตัวเลขปัจจุบัน
อ่านะ ก็ตอนนี้ก็มีคนไปตรวจกันมาก
อืม
ตอนนี้รถพระราชทานก็มาแล้วก็คงจะได้ตรวจกันอย่างเชิงรุก
ครับ ครับ
นะครับเชิงรุกให้มากขึ้นนะครับผม
อ่าแต่วันนี้ตอนบ่ายยังที่ว่าไปแล้วไปทีวีอะไรเทคนิคสุราษฎร์ธานีนะครับนะ
อืมอืมเดี๋ยวเราเราไปไหมเราไปไหม
สู้สู้ ไม่ไปครับ <laughs> ผมไม่ได้อยู่ในภาวะเสี่ยงนะครับนะ
อ๋อนึกว่าจะไปกัน <laughs> เดี๋ยวว่าจะไปเออได้บ้านไป
แต่ ผมผมดูไทม์ไลน์ตลอดนะครับท่านผู้ฟังครับคือว่าใครที่มาเกี่ยวข้องกับผมที่จะแน่นะแต่ผมไม่ได้ไปเลยนะ
เออ อ่านะครับเดี๋ยว
เพราะนั้นผมก็ไม่เสี่ยงเท่าเลย
ไปข้อตัดท้ายทางหน้าจอกันสักนิดก่อนที่เราจะผ่านไปตรงอื่นนะนายบ้าน
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ก็มีเอ่อเข้ามาส่งแรงใจนะครับให้ครับ <coughs> ทีมงานนี้พอสมควรนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เปิดที่
ยังไม่ได้เปิดตีนะ
<laughs> ขอบคุณก่อนขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณบัตรปรุงซี่เฟิร์สชอยนะครับพี่น้องกับบัตรปรุงซี่เฟิร์สชอยอันนี้ก็เป็นสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนรายการนะครับให้เราส่งคนนี้มาหนัง มาเว่เว่เว่อยู่ตรงนี้นะครับนะนะขอบคุณนะครับขอบคุณแล้วก็ขอบคุณโรงเรียนวามินวิทยานะครับผมนะตอนนี้ก็กำลังรับสมัครนักเรียนอยู่นะครับผมก็ขอบคุณกันนะครับสามสิบห้าปีกับมิตซูสุราษฎร์นะครับผมนะนี่ก็เป็นผู้ที่สนับสนุนติดต่อกันมานานนานนานมากนะครับผมอ่ะมากันที่ข้อความนะครับที่ได้เข้ามาทักทายกันตอนนี้นะครับมีดวงดาว
ขอบคุณหมาครับขอบคุณครับ ครับ
ท่าวร ท่าวรพลนะครับขอบคุณมากนะครับกชกรช่วยชู ณัฐพงศ์สุทธินุนนะครับข้ามาสวัสดีจรินมณีรัตน์ไส้ลมผัดพานปีตวัชชัยเทพเลือนวันนี้วันอังคารใช่ไหม
ครับใช่ครับมีไหมตลาดยังมีใช่ไหม
อ่าวันอังคารวันนี้ก็มีมีลาดนัดนี่ครับมีมีลาดนัด
อ๋อ
ลาดนัดนี่คือเขาไม่ได้ห้าม
อืมอืมอืม
ก็ให้มีได้ปกตินะครับแต่ก็ปนีคือต้องเว้นระยะห่าง
ก็ต้องใส่หน้ากาก
อ่าต้องใส่หน้ากากคือหน้ากากนี่ถ้าไม่ใช่ไปถือของกันเดียวโอเค
ไม่ได้นะก็โดนนะ
ก็ทุบปรับไม่เกินสองหมื่น
<laughs> เตรียมไปห้าร้อยนะก็ทุกรับยุ่งนะ
นะครับอันนี้ท่านสมบูรณ์ทองพัฒน์นะครับแกก็บอกแล้วมาแต่เดียวนะครับ สวิตนันทวงศ์นะครับก็ให้ชาวสุราษฎร์พี่น้องชาวสุราษฎร์ระวังสุขภาพตัวเองเป็นสำคัญนะครับกอจัก
ครับ
กอจักนะครับมีสติอย่ารังเกียจกันมีปัญญาไว้แก้ปัญหา
อืม
เราต้องเดินไปด้วยกันแล้วก็อยู่กับมันให้ได้ทุกตองเลยนะครับนี่แหละนะเดี๋ยว
อ่า
นี่ถ้าเป็นพระก็เรียกว่าเทศนะ <laughs> ชีโนอุเปรรถยกนะครับผมอำนวยจรีวันเพชรภาวนาพัฒนาประดิษฐ์นะครับสวัสดีค่ะทุกฟังทุกวันเป็นกำลังใจให้นะคะส่งแรงใจให้กับท่านพ่อเมืองท่านบุตรบุตรจินโตด้วยนะครับ
<laughs> ครับผม
ให้เมื่อกับผู้ว่ารายการสมุทรสาคร
อืม
เอ่อคือทำงานเข้มแข็งนะครับคือคือย้ายเมื่อนเลยนะครับมันมีอยู่ข้อหนึ่งที่บาโตไม่ยากเมื่อน
ครับ ไม่เหมือนคืออยากให้เป็นนั่น
ย้ายติดเชื้อ
<laughs> เออ
แล้วก็ขอให้พระเจ้าคุ้มครองฐานด้วยนะครับผมนะพระเจ้าก็คงจะเป็น
ครับผม
ผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์นะครับผมนะพระเจ้าคุ้มครองนี่เขาจะปณีโนวิทกุลสิรินะครับข้ามาสวัสดีกันนะครับน้องแหวนนะครับแล้วก็
อืม
ชวีวันสุขคงนะครับข้ามาสวัสดีฟังอยู่ที่ไหนบอกกันนะครับปันเพื่อก็ช่วยบอกสถานการณ์ในพื้นที่ของฐานมาด้วยนะครับนะเราก็จะ
ครับ อืม
นี่พี่คุณอานัทสิทธิชัยพรโกยงขอบคุณโกยงมากนะครับนี่แกก็เป็นสปอนเซอร์แกก็และเป็นคนที่ประสานงานให้โรงเรียนวามินวิทยามาเป็นผู้สนับสนุนรายการ
ครับ โอ
กำลังที่ไปห้าแก
้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
กำลังที่ไปห้าแกพอดีนะครับ เออแล้วก็เห็นว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดมีงานได้ไม่รู้แล้วนะเดี๋ยวเราก็ขอติดตามมาบอกกล่าวกันนะครับก็คงจะได้ติดตามความเคลื่อนไหวในเรื่องของกิจกรรมต่างๆมาบอกกล่าวให้ทราบกันนะครับสมรรถพลนิติกุลธนิสานะครับไปซ่านเข้ามานี้อันนี้ก็คือข้ามาทั้งหมดทั้งเพนะครับนะที่ข้ามาส่งกำลังใจผ่านหน้าจอ
อืม อืม ครับผม ครับผม ครับ
ส่วนของวันนี้ผันพรื้มังก็มีเนาะมีคนข้ามาหนึ่งฐานนะครับข้ามาสวัสดีเฉยๆนะครับ
<laughs> โอ้โห
แกแต่ชื่ออะไรดีป่ะโตชื่อ จี เอฟ เอส เอส
โอ้ย ยุ่งใหญ่นะครับ <laughs> ถือนะ
ชื่อชื่อชื่อ เอาไปพรื้
คือประมาณว่ารู้คนเดียวนะเป็นรหัสเป็นนะ
เออก็มีคนดูอยู่สิบเอ็ดฐานนะครับขอบคุณเป็นอย่าง
เป็นรหัสลับนะครับนะ
ครับเออใช่
เออเรื่องรหัสลับเนี่ยผมว่าชาผมอ่านครับ
คือเห็นว่าตอนนี้มี ซี ไอ เอ
โอ้ใส่ลับนะฟังตัวอยู่นานนะ
เออมีโอ้มาฟังมีอาซาอเมริกานี่เขาพันนี้ด้วย
โอ้ โอ้
ที่ว่าประเทศ
โอ้ดูน้องนกเอาข้าวสั้นมาให้ดู
อ๋อนู่นน้องนกน่ารักแล้วน้องนก
ขอบคุณหมาครับขอบคุณหมา
น้องนกนี่ตอนวันโกนเนี่ยน้องนกเออ
ครับผมขอบพระคุณมากอสมเข้มแข็ง
เออ น้องนกนี่เป็นอสมด้วย
เป็นสมาชิกสหกรณ์การเกษตรเมืองด้วย
เออ เออ โอ้แกทำหลายสิ่งหลายอย่างนะครับน้องนกเนี่ยคือเป็นคนที่
ครับผม
ทำงานเสียสละอยู่ในชุมชนเนี่ยพอคุณตัวเลเนี่ย
ใช่อยู่ในชุมชนเนี่ยครับผม
นะครับนี่ถ้าเราอยากรู้เรื่องไอ้โควิดเนี่ยต้องถามคนนี้แหละ
นะ เออนั่นว่าจริงๆว่าข่าวลือมีไหมว่าอยู่ในซอยนั่นมั่งซอยนี่มั่งโอ้
เออก็สนมาเข้าลือไง
ย เอาตามไทม์ไลน์ก็นะครับอย่าได้ตื่นตระหนกนะนะครับนะ
เออ ครับผม
ตื่นตัวนะครับแต่ว่าจะไปน่ากลัวจนตื่นตระหนกจนเสียจิตนะครับนะ
ครับ ครับผมครับผม
ในส่วนของการทำความสะอาดเบาตู้นะก่อนจะเบรกนะครับนะ
เออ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 
ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดสุราษฎร์ธานีบูรณาการครับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องฉีดผลฆ่าเชื้อนะครับการแพร่ระบาดเชื้อโรคเนี่ยบริเวณศูนย์นะครับศูนย์ราชการนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับศูนย์ราชการเนี่ยเขาฉีดเขาฉีดนะ
ครับ อืม ครับ
ในขณะเดียวกันหน่วยที่กุศลศรัทธาก็ออกฉีดตามแหล่งต่างๆมาก
ครับ
คือในศูนย์ราชการวันนี้ท่านไปก็จะปลอดภัยนะครับแต่ว่าทางใดก็ตามที่ท่านก็ต้องใส่หน้ากากอยู่เหมือนเดิมนะครับนะ
อืม นะครับ เออตรงนั้นอยู่ที่จวนเลยพอดีไม่ใช่อยู่ที่จวนอยู่ที่ศูนย์ราชการผู้ว่าก็อยู่แค่นั้นแหละแต่ดีผู้ว่าจับเองเลยทำไมได้
<laughs> ถ้าใครไปเขามีตรวจมีอะไรนะครับนะ
เออก็มีเจ้าหน้าที่
เราต้องย้ำกันบ่อยๆว่าเป็นเรื่องจริงนะครับนะหญิงว่าหมวกกันน็อกแล้วนะครับตรงนี้นะครับนะ
ครับ ครับผม ซีเรียสซีเรียสนะเรื่องนี้เป็นเรื่องซีเรียสนะบอกก่อนนะครับเออ
เออ ซีเรียสครับซีเรียส อืมนะ
ครับ <clears throat> มันเป็นเป็นประการแรกที่จะช่วยป้องกันให้พี่น้องได้ปลอดภัยจากเชื้อโควิด
ครับ คือต้องให้มันเป็นศูนย์ไปให้ได้นะครับตรงนี้นะครับ
ครับก็เชื่อผมผมบ่าวตุ้มมั่นใจนะครับในบ้านมั่นใจว่าประเทศไทยเรานี่จะ
อืม
ผ่านไปได้เพราะว่าตอนนี้คือมันมันมันเอาไม่อยู่แล้ว
ครับ อืม
ก็ต้องปล่อยให้เชื้อมันกระจายไปก่อนซึ่งก็หยุดมันพอเสร็จแล้วมันก็เราก็หยุดมันนะครับการฉีดวัคซีนเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็หลานโดสเดี๋ยวก็ฉีดบุคลากรไปก่อนนะครับบุคลากรในตอนนี้ก็
ครับ ครับ อ๋อ
ดูแลพวกเขาเป็นกำลังสำคัญ
ครับ
นี่ถ้าโรงพยาบาลเนี่ยติดคนสองคนเนี่ยต้องปิดโรงพยาบาลทำเพื่อทีนี้
อืมอืมใช่ใช่ยุ่งกันเยอะนะครับนะ
ยุ่งเลยไม่มีหม้อไม่อะไรใช่ไหม เออ
ครับดรปรเมศจีนานะครับท่านเป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านก็เป็นห่วงนะท่านเป็นนายแพทย์รองนายแพทย์ด้วยนะ
นะ ครับครับ คือแกอดีตเป็นรองนายแพทย์สาธารณสุข
นั่นแหละถึงแกจะแกก็บอกว่าตอนนี้คิกออฟนะ
นะครับ
พรุ่งนี้ลอยเตียงขอให้ทยอยนะครับมีให้เพียงพอบูรณาการทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับสถานที่อุปกรณ์สาธารณูปโภคบุคลากรเวชภัณฑ์
ครับ ครับผม
วัสดุการแพทย์ แน่นอนว่าแกเข้าใจเรื่องการแพทย์แกทางเป็นอบจนี่แกจะสนับสนุนอย่างดีเลย
ครับผม
ที่ผ่านมาในการเรื่องมุงเรื่องอะไรแกก็มาให้แล้วนะ
อ่าครับ
แล้วยังมีเรื่องของความปลอดภัยการสื่อสารสาธารณะอ่าต้องมีแหละต้องมีไว้เดี๋ยวคุณไม่ได้เล่นโทรศัพท์นะ
คือคนนี้อยู่เฉยๆก็มันจะเหงามันจะเบื่อ
อืมใช่ ครับ
นะครับผม
มีกล้องวงจรปิดนะครับทีวีคอมพิวเตอร์เครื่องชาร์จโทรศัพท์โอ้โหไม่ลืมเลยนะ
เออ ต้องพร้อมต้องพร้อม
สายปลั๊กเนี่ยนะ
ต้องเตรียมตัวให้พร้อม
นะ
อืม
เออทีนี้แกก็บอกส่วนใหญ่ก็มาจากบาร์อะไรต่างๆนี่แกก็บอกตัวเลขที่มาพันพื้ก็ตามที่นะครับนะ
อืม
เออแกก็ย้ำมาวันนี้แหละวันนี้เออก็ต้องไปที่วิทยาลัยเทคนิคนะครับสำหรับผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงกับเวลาดังกล่าวนะครับ
อืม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  ครับผม
แล้วก็บอกว่าจะทำแบบนี้ให้จนเป็นศูนย์ไร
อืมอืม
ห้ามตำหนิกันห้ามโทษกันห้ามรังเกียจกันช่วยกันเปิดเผยข้อมูลช่วยกันแนะนำแก้ไข
ครับแล้วก็ฝากย้ำ
นี่ท่านฝากมา
ฝากย้ำนะครับว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับมีมาตรการสามมาตรการนะครับในการป้องกันแล้วก็ควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด
ครับ
สิบเก้า นะครับหนึ่งก็คืองดจัดนะครับงานแต่งงานเลี้ยงงานสังสรรค์ ยกเว้นงานศพนะครับจัดได้แต่ต้องมีมาตรการไปได้คืนหนึ่งไม่เกินห้าสิบคน
ครับ
นะครับนะได้ไม่เกินห้าสิบคนต้องมีการควบคุม ห้ามนะครับมาตรการที่สองห้ามรวมกลุ่มเกินห้าสิบคนนะครับงานศพจัดได้
อืม ครับ
งานบวชจัดได้แต่ก็แล้วไม่เกินเนี่ยเท่านี้แหละนะครับมาตรการไม่เกินห้าสิบคน ควบคุมผู้เดินทางมาจากพื้นที่สีแดงนะครับข่าวจังหวัดสุราษฎร์ธานี กักตัวสิบสี่วัน
ครับ
นะครับนะ
คือสุราษฎร์ธานีเนี่ยคือตอนนี้จริงๆแล้วสุราษฎร์ธานีเนี่ยเป็นหนึ่งในจังหวัดที่เขาเดินทางมาแล้วเขาต้องทุกข์กักตัวเหมือนกันนะ
นี่ ครับเริ่มวันที่สิบแปดเมษายนนะครับก็เมื่อแต่วันอาทิตย์
อ่านั่นนะ
ที่ผ่านมานะครับผมนะ
ใช่ คือคือจังหวัดเราพอเข้ามาจังหวัดเราเขากลับไปก็ทุกข์กักตัวนะครับตอนนี้นะ
ครับ ก็เอ่อทางด้านกำนันพงศักดิ์จ่าแก้วนะครับแกก็ฝากมาว่าคนสุราษฎร์ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกสวมหน้ากากเว้นระยะห่างล้างมือด้วยรักและก็ห่วงใยนะครับนะนายพงศักดิ์จ่าแก้วนายกอบจ
อืม ครับผม
เมื่อวันก่อนแกวันหยุดแกก็พาเมียไปเที่ยว
นั่นนะ
ไม่รู้ไปเที่ยวที่เกาะไหน
อือฮึ
ซึ่งเราเคลียร์แกก็หนังเรือยอดเรืออะไรไปแล้วใช่ไหม ถึงเวลาลงจากเรือยอดเนี่ยมันจะต้องลงลุยน้ำใช่ไหม
<chuckles> น่ะ อ๋อใช่
ลงลุยน้ำถึงแกก็ลงน้ำไปก่อน
มันไม่มีพานต้องต้องพนันแล้วต้องพนันแล้ว
แกก็ลงน้ำไปก่อนถึงไงเมียกี่ลัง
โอ้ดีมาส่วนมากก็พนันแล้ว
อืม เขาเอิกปานนั้นแล้วคนอื่นได้ให้ทราบอื่นมาขี้แกกูว่าแตกกัน <laughs>
<laughs>
เอาตัวครับคุณต้องแซมพักกันสักเดียวครับ
อสมทร้อยซ่องสุราษฎร์ธานี